โอ้ว้าว ทุกคนคะ อันนี้คือ stadium ที่เอ่อ before อ่ะ before sorry ที่วันก่อนที่บอกไปอ่ะ แต่ทีนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะ ตอนนี้มันจะมีแมตช์เขากำลังอันนี้อยู่ แต่ไม่รู้ทีม Oh, which team you know today? Don't know.
I don't know.
อ่าโอเค no problem. โอเค
I just saw when I came the other way, it was many, many, many cars going there.
อ่าโอเค
So there is some match going on.
อือฮึโอเค ตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ <laughs> I say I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  cannot talk anything. Um, I don't know because I just new for uh for work about YouTuber like that. Mm. But just people to see how Portuguese that is like uh, people eating and the place have more farmer. Yeah, like that.
Yeah.
Mm. I will make it a bit maybe maybe four minutes. I will stop it. Yeah. ตอนนี้ใกล้จะถึง เอ่อ อะไรนะ โอยา Is โอยา
Oh yeah.
โอยา yeah <laughs> yeah โอยา Is โอยาส่วนใหญ่บ้านเขาก็จะอยู่เป็นภูเขาภูเขาไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราเลยนะคะ คน อืม สวยงามเหมือนกัน แต่จะจะพูดจริง ๆ บ้านเราสวยกว่านะ เออบ้านเราสวยกว่า แต่ว่าบ้านเขาก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่นั้นเอง อืม มอเตอร์ไซค์บ้านเขาไม่เยอะ บ้านเรามอเตอร์ไซค์จะเยอะ เยอะมาก แล้วก็อุบัติเหตุมันถึงได้เยอะตามนะคะ ที่นี่อุบัติเหตุจะน้อยมาก ไม่ค่อยเห็นน่ะ เดินทางบ่อยๆ ไม่ค่อยได้เห็นอุบัติเหตุเท่าไหร่นะคะ อืม อืม อันนี้เป็น เป็นห้าง ห้างอีเกีย ห้างสรรพสินค้า อืม คุณลุงใจดีก็พามาทำคลิปทุกวัน แกนิสัยดี แกใจดี ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ผู้ชมดูก็ถ่ายทางถ่าย อันนี้มอเตอร์เวย์นะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วรอบมอเตอร์เวย์ <laughs> episode two อืม ทุกคนเห็นเครื่องบินกำลังจะลงไหม มันแวบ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 อืมอ่ะเครื่องบินกำลังจะเครื่องบินกำลังจะลงฟาโรนะคะ อืม เห็นไหมเห็นไหม ไม่ไกลจากฟาโรเท่าไหร่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ